มาดูที่พักคืนละ 2,500 ที่นครนายกที่เราไปพักกันทุกคน อันนี้ The Peem Hotel นะ ต้องบอกก่อนเลยว่าเหมาะกับสายถ่ายรูปสุดๆ เพราะมุมถ่ายรูปเขาเยอะมาก นี่ได้กุญแจมาแล้วเช็คอินเรียบร้อย เข้าห้องกันเถอะทุกคน เราพักเป็นห้องที่ 4 นะ จะมีสระส่วนตัวด้านหน้า แล้วข้างในก็จะเป็นห้อง family แบบนี้ มีทีวี มีโซฟา มาดูห้องน้ำกันบ้าง ในห้องน้ำมีแปรงสีฟัน มีผ้าขนหนู มีโต๊ะสำหรับเขียนหนังสือด้วยนะ แล้วก็สามารถดูทีวีไปด้วยได้ ออกมาแช่น้ำกันทุกคน ตอนเย็นเราสั่งอาหารมาแอบบอกว่าอาหารไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่เลย หมดนี่ประมาณ 600 กว่านะทุกคน คือตัวผักอะตอนมาก็คือไม่กรอบแล้ว แล้วตัวเฟรนช์ฟรายก็มีกลิ่นเหมือนเอาน้ำมันทอดปลามาทอดอีกทีนึง อันนี้ไม่ประทับใจ แต่อย่างอื่นคือบอกเลยว่าประทับใจจ้ะ ความสะอาดของที่พัก ความสะอาดของบ่อน้ำข้างหน้าคือดีมาก แล้วก็ยังรวมอาหารเช้าตัวนี้ด้วยนะ มีสลัดผัก มียำลูกชิ้น มีข้าวสวย มีผลไม้ มีแตงโม ข้าวแบบไทยๆก็มีนะ หรือใครจะกินเป็นไข่พะโล้ มีข้าวโพดคลุกเนยให้ทำเองด้วย แต่อย่าลืมเปิดเตาก่อนนะทุกคน ตอนที่เราเช็คอินนะเขาจะมีเซตอาหารเช้าเป็นใบมาให้เราสามารถแลกได้หนึ่งที่นะ พาสั่งข้าวต้มมา พาพักห้อง family นะทุกคนก็เลยสามารถแลกอาหารมาได้ทั้งหมด 3 อย่าง ใครเป็นแบบพาบ้างตอนเช้าคือชอบกินขนมปังปิ้งของโรงแรมมากเลย อันนี้เป็นตัวแยมสตรอเบอรี่นะทุกคน แยมส้มเขามาเป็นเนื้อๆแบบนี้ แล้วก็แยมบลูเบอรี่ มาประกอบร่างขนมปังแล้วไปดูที่โต๊ะกัน นี่ อันนี้เป็นชุด breakfast นะทุกคนจะเลือกเป็นข้าวต้มหรือจะเลือกเป็นขนมปังก็ได้ เสร็จแล้วก็มาต่อกันที่ของหวาน แต่ตัวนี้ต้องเปิดเตาทิ้งเอาไว้นานหน่อยนะทุกคน เพราะว่าเนยน้องไม่ค่อยละลายเลยอะส่วนตัวบอกเลยว่าอาหารที่เนี่ยคือให้2เต็ม 5 แต่ความสวยของที่พักและความสะอาดให้4เต็ม 5 ไปเลยจ้า คุณแฟนเราก็เพิ่งตื่นงัวเงียมากินข้าวนะทุกคน ด้านหลังจะมีต้นกระบองเพชรให้ถ่ายรูปแบบนี้ด้วยนะทุกคน ใครมานครนายกลองมาพักที่นี่ดู ที่นี่บอกเลยว่ามุมถ่ายรูปเยอะมาก บ๊ายบายนะทุกคนไว้เจอกันใหม่